นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อ ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปแช่งใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และบารมีแห่งองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 การจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง เป็นความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ เราเชื่อกันว่าวิธีนี้เป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จำนวนธูปที่ใช้หมายถึงเราขอพรเทวดาฟ้าดิน ขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรในทุกภพทุกชาติ หลายๆคนเชื่อว่าถ้าเราทำเช่นนี้จะเป็นการบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และฟ้าดิน ให้รับรู้ว่าเราตั้งใจขอขมาและสำนึกผิดในสิ่งที่เราอาจเคยทำไว้ในอดีต จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม อีกทั้งยังเป็นการขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เปิดทางให้ชีวิตของเรานับจากนี้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลและประสบความสำเร็จ สำหรับขั้นตอนการไหว้ไม่ยากเลย ให้เรานำธูปทั้ง สิบหก ดอก เมื่อเราจุดแล้วเรียบร้อย ให้นำออกไปไหว้กลางแจ้ง สามารถทำได้ตลอดทั้งวันตามความสะดวก แนะนำว่าให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และปักธูปในช่วงที่มีแสงสว่าง แดดยังไม่หมด ไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หรือมีเมฆมาบดบังแสงอาทิตย์ในขณะที่เราไหว้ เมื่อเราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กล่าวคำขอขมา กล่าวคำขอพรเรียบร้อย ให้เรานำธูปทั้ง สิบหก ดอกนี้ปักลงบนพื้นดิน โดยปักให้พ้นจากชายคาบ้าน แนะนำว่าให้ปักนอกชายคาบ้านได้เลย ไม่ให้มีหลังคาหรือร่มเงากันสาดมาบดบังแสงอาทิตย์กับธูปของเรา ในขณะที่บางตำราก็นิยมให้ปักที่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ เพราะเชื่อว่ามีเทพเทพาอารักษ์และเทวดาจะเป็นสักขีพยาน หลายคนมีคำถามว่าแล้วเราจะจุดธูปสิบหกดอกนี้ ไหว้วันไหนได้บ้าง หลายตำราบอกว่าให้ไหว้ในวันพฤหัสบดี เพราะถือว่าวันนี้เป็นวันดี เป็นวันครู และเป็นวันมงคล แต่อีกหลายตำราก็จะยึดวันธงชัย วันอธิบดี หรือวันฤกษ์ดีของแต่ละเดือนเป็นหลักก็ได้ แต่แนะนำว่าสะดวกวันไหนก็ไหว้วันนั้น ของอย่างนี้อยู่ที่ใจของเรา อย่างไรก็ดีความเชื่อเรื่องการจุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้งเพื่อขอขมากรรมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างต้องอยู่ในภายใต้ของการคิดดี ทำดี ประกอบสัมมาอาชีพ มีคุณธรรมนำทาง นี่แหละค่ะ จึงจะทำให้ชีวิตของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี